คำแนะนำห้ามยิงเกิน 20 ตัว อาจจะทำให้มือถือของคุณร้อนและก็ระเบิดได้ลองเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ เราอยู่ใน Free Fire นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเป็นแมตช์ที่ 3 นะครับ ที่เราได้ลองเล่นนะครับ จะเป็นยังไงบ้างครับ มา ผมได้ skin ใหม่มาด้วยนะครับ นี่ skin ตัวนี้เองนั่นไง เธอคนสวย ลงแล้วจ้า โอเค เรามาบ้านหลังนี้เลย ปืนจะปืน ปืน ปืนได้ปืนเรียบร้อยแล้ว อุ้ยมีคนไปแอบหลอยพี่อยู่ข้างหลังแหมอุ้ยแล้วกูยิงพื้นทำไมเนี่ยกูล้น เดี๋ยวอย่าหนีกูไปดิมึงจะเอาไง เฮ้ยอย่าพูพูโพโพอย่าพูพูโพโพโดนนะเว้ยเฮ้ยนี่นอนไป แม่งเอ้ยตาค้างเลยกูเฮ้ยมาเพิ่มเอ็งมาเพิ่มได้ไงเนี่ยโอ้โหมากัน3ตัว4ตัวตรงนี้มันเดือดจังวะทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะเฮ้ย ไม่ใช่ลิเกนะเว้ยเข้าเข้าออกออกไอ้ห่า เฮ้ยจะไปไหนกัน มึงไปไหนกันวะ โอ้ยแม่งบานแล้วครับตรงนี้โหบานเบอะบานเบอะ บานเบอะได้ไปสองได้ไปสองแล้วครับหล่นแล้วครับตอนนี้โหมา3มา4เอาหน้าเอาหลังโอ้โหเก็บ4ทีเดียวงงตัวเองยังงงครับนี่กูพากไปเรือยาวแล้วโอ้โห โหแม่ง ระทึก เก็บของอยู่ในบ้านดีๆอ๋อขอบคุณน้องหนึ่งท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ว่าพี่กดวิ่งด้วยนะพี่ไม่ได้กดเดินนี่ไงพี่วิ่งแล้วพี่เจอคนพี่วิ่งแล้วพี่เจอคนอย่างนี้ พี่แม่งยิงหมดครับยิงลมยิงฟ้ายิงคน ยิงต้นไม้ยิงแม่งหมด ไปไหนวะเฮ้ย มันหนีไปแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ไกลครับอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นโอเค5แล้วครับท่านผู้ชมรวดเร็วมากเลยแม่งเอ้ย เมื่อกี้ใครมาสะกิดเราปึ๊ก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  เอ็งหรอเอ็งหรอล่วงไป6โอ้โหอย่างโหด แม่ง7 7 7มานั่น7อยู่ข้างหน้า7เลยกูบอกให้ เพียบเพียบเพียบพร้อม ขอบคุณพวกเจ้ามากเลยที่เอากระสุนมาให้พี่เนี่ยขอบคุณมาก กดวิ่งด้วยเดี๋ยวน้องบอกว่าพี่ลืมวิ่งหรือเปล่ามันมีปุ่มวิ่งนะขอบคุณมากครับ มีเสียงมีเสียงมีเสียงอยู่ข้างนอกนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเอ็งจะไปไหนเอ็งมา ให้คิวข้าเหอะเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอวะมันยังไงวะเนี่ย8แล้วครับท่านผู้ชม8แล้ว เฮ้ยมีเสียงมีเสียงนี่ไงมันอยู่นี่เองโหยมันอยู่แถวนี้ก็เยอะเลยวะ9แล้วท่านผู้ชม9แล้วโหขายดิบขายดีครับโอ้โหเหมือนยอดวิวเลยครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วไม่ต้องไปไหนแล้วครับ airdrop ก็มากันตรงนี้โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเนี่ยมาแล้วขอบคุณมากครับ airdrop แม่งรวยครับอิ่มฟูฟุ้งเฟื่องฟูตรงนี้สุดยอด เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนมันเป็นคนหรือ bot ไม่รู้ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิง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 10แล้วท่านผู้ชมวู้ฮู้ รู้สึกว่าหลังหินจะมีอีกหนึ่งครับหลังหินจะมีอีกหนึ่งดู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  ไม่ต้องไปไหนกันแล้วครับอยู่แถวหมู่บ้านแรกที่ลงครับเอ้ยจะตายอยู่แล้วอ่ะมันหลบไปหลังหินครับท่านผู้ชมมันวิ่งขึ้นไปที่ต้นไม้ เดี๋ยวนะ ผมงงครับไอตัวหลังหินหรือไอตัวต้นไม้มันตัวใหม่ตัวเก่าวะ โอ้ยมากันเยอะไปหมดเลยครับตอนนี้ เยอะชิบหายเลยเสริมหลังเสริมหน้าโอ้โหทุกคนเหมือนมาประเคนให้พี่นี่เจ้าจะทำให้เครื่องพี่ระเบิดหรือยังไงมือถือเนี่ยฮะ เรียบร้อยหมดทุกตัวไป12แล้วครับท่านผู้ชมเอาล่ะขอฟาร์มกระสุนมาโอ้โหทางซ้ายก็มานี่ขนาดจะฟาร์มกระสุนยังไม่มีเวลาเลยนะเนี่ยโอ้โห13มันอะไรกันอย่างนี้ เอาละครับยังเหลือ player อีก18แต่เรา kill ไป13นะครับนี่ไงมีเหนียวกระสุนมาเอ็งไปไหนกันเอ็งตัวเมื่อกี้นี่ข้าจำได้เอ็งตัวเมื่อกี้เฮ้ยเอ็งอย่าวิ่งเฉไปเฉมาสิเฮ้ยมันยังไงโอ้โหเพียบเพียบ14 15ก็มาครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยโอ้เต็มไปหมด นี่ไงตัวเมื่อกี้ไงที่มันหลังหินเราเนี่ยโอ้โห15อย่างสวยงามเหมาะเจาะเหมาะเหม็ง สวย พันแผลแป๊บหนึ่งซ่อมตัวเองหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้เห็ดนี่หว่า มันกินได้ น้องๆหนูๆครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเห็ดมีประโยชน์อะไรนะครับ วันนี้ Day 3หรือว่าแมตช์ที่3ของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มารับดูกันนะครับ โหที่จอฟีดตายเต็มเลยอ่ะโหเอ็งอย่าเพิ่งรีบตายดิเอ็งมาเป็นของข้าเหอะข้าอยากจัด20ตัว21ตัวให้มันไวๆอ่ะข้าจะรู้ดิว่าเครื่องข้าจะระเบิดไหม เฮ้ยใครสะกิดพี่ใครสะกิดพี่ เอ็งโดนเอ็งโดนเอ็งไม่เติมเลือดกันมาหรือยังไงวะ โอ้ยเยอะแยะไปหมดครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็มี16ละ17เลย17เดี๋ยวนี้โอ้ย17แล้ว เฮ้ยเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับเครื่องเริ่มกระตุกแล้วครับท่านผู้ชม รู้สึกว่า มันจริงอย่างที่เขาว่า เฮ้ยมาให้พี่อีกแล้วมาอีกแล้วมาตัวที่18เลยโอ้ยระเบิดแน่เว้ยเครื่องพี่วันนี้ แม่งเยอะไปหมดครับทำไมมันอยู่ใกล้เราไปหมดเลยครับ เหมือนแบบเป็นลูกค้าเรานี่ไงข้างหน้ามาอีกแล้วข้างหน้าก็มาอีกแล้วโดนสิแตกไปโอ้ยและตอนนี้ครับเริ่มกดยิงคล่องมือขึ้นแล้วครับหลังจากเล่นไป3ตาไม่ใช่สิ2ตาแล้วก็ตานี้ตาที่3เฮ้ยนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ย อ๋อซื้อปืนเหรอโอเคเดี๋ยวไม่ค่อยศึกษากัน เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า นี่ไงเสียงเท้า เอ้ยเอ็งจะไปไหนมันวิ่งยับเลย เฮ้ยกระตุกจริงๆครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ารับรู้ได้เลยครับว่าเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับอย่าบอกนะว่าพอ20คนผมยิงแล้วบึ้มเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มันยังไงไปไหนแล้ววะ หรือว่ามันเป็นผีไม่ใช่นะ มันอยู่แถวนี้กันครับท่านผู้ชมตอนนี้เครื่องผมหนืดแล้วครับ มันสุดยอดเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เอ็งไปไหนเอ็งจะไปไหนได้อุ้ยแม่ง มันวิ่งครับมันวิ่งมันจะไม่ให้เรายิงครับเดี๋ยวเครื่องเราจะระเบิด20แล้วโอ้ยตอนนี้เรารับรู้ได้ครับที่ฝ่ามือแล้วครับร้อนชิบหายเลยหยอกหยอก จริงๆเขาไม่ได้ห้ามเลยนะครับผมก็พูดไปเรื่อยพากไปเรื่อยครับนี่ไงเจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้วมันต้องเป็นของเรามันต้องเป็นของเราเน้นเน้นเน้นเฮ้ยมันวิ่งครับมันวิ่ง มาเป็นของพี่เถอะมาเป็นตัวที่21เดี๋ยวนี้โอ้โหถือว่าทำ maximum break ครับเฮ้ยแต่ตอนนี้ผมยิงเพลินจนลืมดูเลยครับว่ามันเหลือ2คนในสนามแล้ว อีกตัวหนึ่งเจ้าจะเป็นไหน อีกตัวหนึ่งเจ้าจะอยู่ที่ไหน เฮ้ย เอ็งไปไหนกัน อย่าบอกนะว่าไอ้นี่อีกหนึ่งตัวมันแบบแมตช์ที่แล้วใครจำได้ไหมครับ กลัวผมครับหนีเข้าวงลนลานตายไปเลยครับเฮ้ยไม่เอาหน้าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยนะ เฮ้ย อย่าให้พี่ตามหาอย่าให้พี่ควานหาไอ้น้องเฮ้ย ออกมาเร็วออกมาดวลกับพี่ดูนี้ ยังไงเพื่อนๆทุกคนนะครับคอมเมนต์ดูกันได้นะครับมาคุยนะครับว่าไอ้ที่ผมเจอเนี่ย21ตัวเนี่ยมันคนหรือมันบอททั้งนั้นเลยหรือมีคนสักหนึ่งคนให้พี่ภูมิใจเฮ้อะ โหกูเก็บของแล้วยังไม่มาเลย airdrop เนี่ยเอ้ายอมเลยไหมเราผมบอกแล้ว นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับว่า21ตัวที่ผม kill เนี่ยมันคนทั้งหมดหรือบอททั้งหมด หรือคนคนเดียวบอท20บ๊ายบาย